คุยเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปค่ะ พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มื้อนี้นะคะ จะพาทุกคนมากินนี่ค่ะ ส้มบักม่วงค่ะ ส้มบักม่วงแล้วก็บักยมค่ะ แจ่วของเฮานะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบ จะเป็นแจ่วพริกผงนะคะ แล้วก็แจ่วปลาแดกนี่ค่ะ แจ่วปลาแดกข้นๆเลยค่ะนี่ค่ะ มีตอนมานำนะคะเด้อ แล้วก็ใส่หอมแดงค่ะนี่ค่ะ นี่ๆๆ แจ่วปลาแดกตอนมานำ มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันเลยค่ะเด้อ มากินส้มยามเที่ยง ไป กินเลย นี่ค่ะ มีอยู่สองแบบค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่ๆไปเลย ยำมา ยำมา โอ้ นี่ค่ะทุกคน นี่เป็นแจ่วพริกผง คุยเนี่ย แซ่บค่ะ มาเลยค่ะเด้อทุกคน มากินยามเที่ยงค่ะ เผ็ดปะ เผ็ดปะ แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บ <laughs> มา เอ้ย คุยแจ่วกัน ที่เขาเบิ่งก่อน นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ ใส่ตอนมันนำ ค่ะ บักยมนำค่ะ มันเป็นแจ่วปลาแดกบ่ เป็นมักแจ่วพริกผงค่ะ ฮ้อน <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตก นี่ค่ะ นี่ค่ะ คุ้ยต่อนมันแซ่บๆค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็กินเมี่ยงเก่งค่ะ กินส้มบักม่วง โอ้ย สุดยอด ฟ้าก็ฮ้องค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ บักยม พวงงามๆนี่ ใหญ่แท้ เอาจังซี่ เนี่ย นี่ค่ะ น้ำฟ้าฮ้องแล้ว เซาแล้วบ่ โอ้ เซาเร็วแท้ เผ็ด เพิ่นเผ็ด เพิ่นว่า นี่ค่ะ ลุยต่อค่ะเฮา แซ่บ แจ่วก็สิหกแล้ว พุ้นค่ะ ฟ้าฮ้องแล้วค่ะ แจ่วเฮา ใส่กับหอมแดงนี่ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มาแซ่บๆนำกันค่ะ เผ็ดถึงใจ คุยจังซี่เนี่ย แบบงั้นมาปาดก็มีค่ะนี่ค่ะ หลายอยู่ เอามาหลายอยู่ ซอยเอานี่ จักเขาเอิ้นว่ามะม่วงหยังดอก เดี๋ยวก่อน ติดไปเหอะ ฮ้อน ฝนว่าสิตกก็บ่ตกค่ะ ฟ้าฮ้องอยู่ตอนนี้ก็ กินจั่งซี้ ซดน้ำเอาค่ะ นี่ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินแจ่วนำกันค่ะ จัดว่าเด็ด ยอด แจ่วเผ็ดได้ใจอีหลี อุ้ย เอา นี่ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ฟ้าฮ้องค่ะ เผ็ดคัก เผ็ดจี๊ดจ๊าด นี่
เอาพ่อตอนเที่ยง
พ่อเพิ่นมาแต่สวนแล้วค่ะ เสียงรถพ่อ
มันพี่จะนี่นะแบบก็
ใจ
กันช่องจะตามพันดุ้มแบบที่ได้เป็นพวกเป็นอาจารย์
พ่อเที่ยวมันจะเอก พ่อ
อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ ถึงใจคัก จะค่ำก่อน <laughs> ตัดใจไม่ลง คุยเอา นี่ค่ะ ใส่ตอนปลาแดกนำ เลิศ แจ่วเฮามันเลิศค่ะ แจ่วเฮามันเลิศมันเด็ด พุ้นน่ะ เพิ่นว่าให้ จ่งไว้ให้เพิ่นนะคะ เพิ่นว่าสิมากินต่ออีกอยู่ นี่ค่ะ ฟ้าฮ้องค่ะ เป็นเอาๆ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเนาะ อิ่มแล้วค่ะ ฟ้าก็ฮ้อง จากนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปของหนูเลยนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ